อรุณสวัสดิ์ค่ะมหาเศรษฐีก็นะคะเช้าทุกเช้าวันเสาร์เนี่ยเราจะไปฟังผู้นำนะคะ นำโดยคุณจรวิบูลยศเนี่ยนะคะของกลุ่ม BG Academy นะคะก็เป็นกลุ่มนักธุรกิจ ใหญ่ของประเทศไทยนะคะรวมยอดขายเนี่ยไม่ทราบว่าจะกี่พันกี่หมื่นล้าน แต่ว่ารวมรายได้ก็ พันล้านหลายพันล้านเลยทีเดียวนะคะนักขายกลุ่ม BG Academy เมื่อเช้านี้คุณจรเนี่ยเขาเริ่มต้นการพูดคุยกับเราครึ่งชั่วโมงหรือประมาณ 40 นาทีที่ผู้นำมาคุยกับเราเนี่ยนะคะ พี่รินมองว่ามันเป็นโอกาสที่หายากมากเลยนะคะว่าผู้นำเนี่ยจะมาพูดคุยแล้วก็ชี้แนะให้เราเห็นว่าแนวทางในการทำธุรกิจโดยเฉพาะจังหวะนี้นะคะจังหวะอื่น จังหวะที่มันเป็น new normal เนี่ยมันเป็นอย่างไรและเราควรจะปรับตัวอย่างไร แต่พี่ลินก็เชื่อว่านะคะ คนที่ปรับตัวเก่งนะคะแล้วก็คนที่เข้าใจเรื่องของความต้องการของตัวเองว่าเราต้องการ live our life live my life แบบไหน คุณจรเริ่มต้นด้วยคำว่า เราก็คือคนธรรมดา ไม่ใช่คนแบบว่า คนเก่งอีลอนมัสหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยคนดังๆทั้งหลายที่เขาทำเขาแบบเป็นหนึ่งเป็น top 5 ของโลกเนี่ยเราก็เป็นคนธรรมดา พอเราเป็นคนธรรมดาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มของบริษัท Nu Skin Enterprise ที่เขา shape มาให้เราทุกคนได้ทำธุรกิจเนี่ยถ้าถามพี่รินก็คืออะไรก็คือการสร้างสาขาค่ะ ถ้าหากว่าบริษัทไหนมีแพลตฟอร์มในการสร้างสาขาได้ดี อันนั้นก็โอเค แล้วถ้าประกอบกับผลิตภัณฑ์มันตอบโจทย์ด้วยนะคะ มันมีคุณค่าและเป็นที่ต้องการของตลาดด้วย ก็ยิ่งดีไปใหญ่นะคะ คุณจรเข้ามาเริ่มต้นบอกว่าเพราะเราเป็นคนธรรมดาเลยต้องหาคล้ายๆกับว่าแพลตฟอร์ม ที่ดีและเอื้อให้เรามันมีความเป็นไปได้ที่จะทำธุรกิจในจังหวะนี้ได้ แล้วก็ธุรกิจในจังหวะนี้ในมุมมองของพี่รินก็ต้องเป็นนะคะว่าอยู่ในรูปแฟรนไชส์แล้วก็ต้องออนไลน์ค่ะ New Normal ต้องออนไลน์ และผลิตภัณฑ์ก็ต้องเป็น Health Care ค่ะ อะไรก็ได้จะเป็น Health Care เพื่อให้เราสวยงาม หรือ Health Care ที่จะเป็นตับไตหัวใจปอดเราก็ได้ แล้วที่สำคัญสุดต้อง High Technology และสุดท้ายต้องรักโลกด้วย คุณจรก็บอกว่า หลายคนเนี่ยนะคะ Nu Skin ไม่ได้เปิดมาเมื่อวาน เปิดมาร่วม 40 ปีแล้ว หลายคนก็ take it for granted มองข้ามคุณค่าบางอย่างของเขาไปนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคุณค่าของ ซัพพลายเออร์ที่ชื่อว่า Nu Skin คือเอื้อให้เราสร้างสาขาได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ เรื่องราวของคนทั่วไปเนี่ยถ้าเราไม่เจอวิกฤตคือไม่ตกงานไม่มีอะไรจะกินเนี่ยเราก็คงจะไม่ลุกมาทำก็การที่คนจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย บอกว่ามีสองประเภท ประเภทแรกก็คือว่าวิกฤตนะคะ ตกงานไม่มีเงินใช้ตายแน่ต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อะไรประมาณอย่างนี้ หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่พอมีพอกินอย่างพี่ลินเนี่ยค่ะ พอมีพอกินลูกก็เรียนจบแล้ว แต่ว่าอยากทำอะไรอีกสักอย่างหนึ่งเพราะว่า YOLO you only live once เพราะฉะนั้นไม่รู้จะเกิดขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ เพราะจังหวะนี้ที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ถ้ามีโอกาสทำอะไรได้ที่จะทำให้เราเนี่ยนะคะมีความสุขตามถ้าเป็นพี่ลินที่ก็คือตาม มัสโล law นะคะหนึ่งก็คือปัจจัย4เราสุขแล้วตอนนี้มีปัจจัย5แล้วเราก็สามารถที่จะจัดการกับภาวะนู่นนี่ได้ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตอะไร แล้วก็ที่สำคัญสุดต้องมีมากมายที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นได้ วันนี้นะคะการเป็น top leader ของ Nu Skin เนี่ยมันเป็นอะไรที่อาจจะเป็นการยอมรับในตัวเอง และการที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น และผู้อื่นยอมรับเรา ฉะนั้นก็มองว่า รูปแบบที่การสร้างธุรกิจของ Nu Skin 6 คูณ 4 สุดยอดค่ะ เรามีสิทธิ์ที่จะสร้าง100 สาขาได้ใน 1 ปี เรามีสิทธิ์ที่จะได้รายได้ 1 ล้านบาทต่อเดือนได้ใน 1 ปี อันนี้คือ สำหรับคนที่ yes ฉัน ปรารถนาอันแรงกล้า เงินจำนวนมากอยู่กับคนดีๆ อย่างเราอ่ะมีแต่ประโยชน์แน่นอนค่ะ ก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะYOLO you only live once แล้วก็ที่สำคัญสุด คุณปรารถนาสิ่งใดถามตัวเองว่าพร้อมยังคะ Are you ready ก็ สุดท้ายของคุณจรบอกจะสตาร์ทอะไรก็ start with the end คือปรารถนาสิ่งใดแล้วก็trace back มา ก็จะได้คำตอบว่า Nu Skin เท่านั้นที่สามารถเป็นยานพาหนะให้เราได้ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ พี่นรินทร์รัตน์ลิมโพคา ก็ทำธุรกิจ Nu Skin วันนี้ก็พร้อมแล้วค่ะ จะ take off ใน Nu Skin เวอร์ชัน เขาเรียก New Normal ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ